ดูต้น ดูต้นครับสมบูรณ์ดีทุกต้น สวยเลย สมบูรณ์ดี แต่กอดีมากครับ ดูภาพรวมไว้ ถือว่าใช้ได้ครับ เขียวดีมากนะครับนี่ผมมาถ่ายตอน เที่ยงพอดีนะครับ ก็มีหญ้าขึ้นบ้างเดี๋ยวก็มาเก็บอีกที โอเคครับ ก็ฝากไว้ ที่ห่างๆนั้นก็เกิดนะครับแต่ว่ามันยังไม่โตเฉย